ใครที่ถามหา Scoopy รุ่นรองท็อปล้อแม็กสีเทาทำคลิปให้ได้ชมกันแล้วนะคะ Scoopy รุ่นรองท็อปหรือที่เรียกกันว่ารุ่น Prestige นะคะ ตัวนี้ได้ล้อแม็กแต่ว่าเป็นกุญแจแบบธรรมดาค่ะ สีนี้เป็นสีใหม่ล่าสุด ตอนแรกไม่กล้าพูดเลยค่ะว่าเป็นเทาไหน ตอนนี้พูดอย่างเต็มปากเต็มคำเลยว่า เป็นเทาเดียวกับ พี ซี เอ็กซ์ เลยจ้า สีเทาแลมโบนั่นเอง ว้าว ใช่ไหมล่ะ นั่น หลายคนก็แบบสงสัยว่าจะได้เทาไหนมานะคะ เทานี้คือเทาเรียบหรูมากๆเลย แต่ว่าเป็นกุญแจแบบ shutter key นั่นเอง ฉะนั้นรุ่นนี้จะได้ที่สตาร์ทเป็นที่สตาร์ทเท้ามาด้วย นี่ อันนี้ก็ให้ดูสีกันแบบรอบคัน ของเขาจะเป็นเทาแลมโบรอบคันเลย แล้วก็เบาะสีดำ มีสติกเกอร์ที่เป็น emblem สติกเกอร์สีทอง เป็นสีแบบมินิมอลมินิใจ แต่บอกเลยว่าสวยมาก อันนี้คือหลักฐานนะคะว่าสตาร์ทเท้าได้นะจ๊ะ ใครอยากเห็นรถจริงก็สามารถมาดูได้ คันนี้จอดอยู่ที่ชาญยนต์อินฟินิตี้นะคะ